สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสง NuTTy นะครับเราอยู่ในดีพีบัต Nobody กับฟูบุกิ5ดาวม่วงครั้งแรกของศึกชิงชัยไม่ใช่ชิงชัยศึกดวลตัวบั๊กนะครับเขตศึกดวลเร็วที่สุดแล้วเจอไฮแลนด์แล้วไฮแลนด์อย่างที่รู้กันครับความเร็วที่สุดความเร็วมากที่สุดในจักรวาลนะครับผม ความเร็วเท่าพี่บัตนะครับความเร็วที่เยอะที่สุดในโลกนะครับผมแล้วอยู่ฝั่งสีฟ้าได้เปิดก่อนแน่นอนคู่นี้น่าดูมากๆจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเพื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มา5วิครับ ไปลุยพร้อมกันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เรื่องอื่นค่อยคุยกันมาเรื่องนี้กันก่อนมาครับ400ล้านปะทะ555ล้าน559ล้านเกือบ560ล้าน เป็นฝั่งของไฮแลนด์เปิดก่อนครับตรงนี้โอ้โหยุงปะทะยุงตรงนี้เอายุงมาประจันหน้ากันแล้วเปิดมาก่อนด้วยซอมบี้แมนขวานสะบ้านมาตรงนี้รับแรงกระแทกกันมาแล้วก็บล็อกลูกไฟกันไปแล้วจิกไม่ใช่ อิสกิยะกากิคือดาวจรวดปวดข้อโชคดีป่าไปแถวกลางครับไม่มีค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้วไปครับขวานซับบ้านสวนคืนกลับไปบ้างครับป่าไปตรงนี้ก็บล็อกลูกไฟกันไปครับลูกไฟเหลือแค่5เท่านั้นครับแล้วลูกซอมบี้แมนได้ไล่ ulti อย่างนี้ครับโอ้โหลูกไฟไม่พอใช้หรือเปล่าครับเนี่ยหรือ4แล้วเขาได้6โอ้เขาได้ ulti 2ทีครับโอ้โห ซอมบี้แมนของเราได้ไล่ ulti ซะงั้นนะฮะโอ้ทำเป็นเสียลูกไฟไปแล้วเขาได้ลูกไฟคืนกลับมาแต่เขาก็ไล่ ulti เหมือนกันครับเพราะว่าเขาขอ ulti ก็มาอย่างนี้รับแรงกระแทกระเบิดเพี้ยแล้วไม่มีลูกไฟใช้ครับสำหรับฟูบุกิโชคดีกันไปครับที่ราชาลึกของเราเขาก็ไล่ ulti เหมือนกันแล้วมาตรงนี้ครับจิโกโยจิครับฟูบุกิของเรา ulti มาตรงนี้ฮะแต่ราชาลึกของเราก็จะไม่ได้ ulti เหมือนกันครับเขาได้ลูกไฟไปใช้เราไม่มีลูกไฟใช้ครับลูกไฟก็ไม่มีแล้วราชาลึกเลยต้องต่อยธรรมดาไปแต่ก็บล็อกการไล่ ulti ฝั่งตรงข้ามครับเอาแล้วต่างคนต่างเป็นแบบนี้ครับแล้วลา ulti จากจักรพรรดิเด็กกันมาอีกทีนึงฮะ ระเบิดเพี้ยกันมารับแรงกระแทกไหวอยู่ยุงตีธรรมดาใส่ยุงยุงไม่เป็นไรรับแรงกระแทกเฮ้ยแต่ยุงเราไปหวัดแล้วนี่หมายถึงว่าลูกน้องยุงนะฮะโอ้โหเจอราชัยลึกอัดหน้ามารับแรงกระแทก2 turn ครับระเบิดเพี้ยกันมาตรงนี้ฮะ โอ้ยยุงตียุงธรรมดายุงยังรับแรงกระแทกด้วยโล่จักรพรรดิเด็กและสนามแรงบิดมาตรงนี้ยังรับแรงกระแทกไหวอยู่ต่อยธรรมดามาของเรายังไงของเรายังไงระเบิดเพี้ยสนามแรงบิดคืนกลับไปโอ้โหยังไม่เข้าโล่ยังไม่เข้าโล่เข้าสู่ turn ที่2ด้วยความรวดเร็วอย่างนี้จะเป็นอย่างไรต่อไประเบิดเพี้ยติดโล่ไปแล้วติดโล่ไปแล้วฮะฟูบุกิฝั่งไฮแลนด์ติดโล่ไปแล้วก็ตรงนี้ ระเบิดกันมาเพี้ยมาของเรายืนได้อยู่ระเบิดเพี้ยติดโล่ไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหราชัยลึกติดโล่ด้วยแล้วซอมบี้แมนไปตรงนี้เรามีลูกไฟใช้อยู่ฮะเรามีลูกไฟใช้อยู่เขามีลูกไฟ8นี่กาซานายของเราต้องติดโล่ได้แล้วของเราต้องติดโล่ได้แล้วเปียงมา ติดโลไหมราชาลิติดโลฟูบุกิไม่ติดโลครับนี่คือผลของ5ดาวม่วงครับลด damage ที่ไม่ติดคีครับโอ้โหตรงนี้ตีมาครับฟูบุกิยังไม่ติดโล่ครับโอ้โหสุดยอดนะฟูบุกินี่ฮะรีวิว5ดาวม่วงของแท้ปาดไปตรงนี้ ระเบิดโอ้โหติดโล่ไปอีกรอบหนึ่งครับเอาแล้วครับระเบิดเพี้ยแล้วฝั่งเราได้ยิงกาสนายครับ เลยซีแพงโตเพียงมา119ล้าน damage ระเบิดเพี้ยแล้วโล่หายครับระเบิดเพี้ยไปอีกทีหนึ่งติดโล่ไปอีกรอบหนึ่งครับโอ้โห ตรงนี้เอาเรื่องจัดๆจริงๆนะโอ้โห เร็วที่สุดในจักรวาลมาเจอกันครับแล้วยุงตีธรรมดาใส่ยุงครับยุงโล่หายครับแล้วติดโล่ไปอีกรอบหนึ่งฮะแล้วสนามแรงบิดมาจังหวะที่ติดโล่ทุกตัวครับโอ้โหสนามแรงบิดคุ้มจัดๆจริงๆอะแล้วทีบาบอมกันไปอีกทีหนึ่งแล้วไฮแลนด์จังหวะนี้น่าจะได้สนามแรงบิดมาครับปึ๊บมา ไปจะชีบาบอมกันไปครับสูสีแน่นอนครับคู่นี้ยังไม่มีใครลงไปนอนนะยังไม่มีใครลงไปนอนยุงตียุงยุงยังติดโล่ลุงติดโล่อีกรอบหนึ่งระเบิดเพี้ยยุงตายไหมยุงไม่ตายแต่ว่าราชาใจลึกฝั่งไฮแลนด์ตายไปแล้วครับแล้วฟุบุกิตายไปวันแล้วยุงของเราไปวันไม่เป็นไรครับตรงนี้เรายังมีอีก2ตัว damage ครับรอดูได้เลยครับระเบิดเพี้ยกันมายังยืนได้อยู่ครับยังยืนได้อยู่ฟุบุกิกับราชาใจลึกต้องดู turn นี้ครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาลงไปนอนครับของเรายังมีโล่อยู่ฟุบุกิยังมีโล่อยู่แล้วขวานสะบั้นไปแล้วเขาเหลือแค่3ตัวข้างหน้าตรงนี้ยังไงอะไปดิครับ ไปครับฟูบุกิจิโกโยจิครับโอ้โหเอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะ คลายมนต์สะกดในการเปิดก่อนนะตรงนี้โอ้โหไปครับอีกาสนายครับเปิดก่อนแล้วโอ้โหเปียงไปลงไปนอนแล้วโอ้โห เอาเรื่องฮะ อุ้ยแรงจัดนะแรงจัดประหยัดจริง โอ้โหแล้วเหลือ2ตัวแทงครับตรงนี้แต่เราเลือดเยอะกว่าครับซอมบี้แมนลงไปนอนไม่เป็นไรครับ ซอมบี้แมนลงไปนอนไม่เป็นไรครับฝั่งตรงข้ามไม่มีฟูบุกิแล้วด้วยฮะเดี๋ยวไอ้ระเบิดของฟุบุกิก็จะหมดไปครับเพราะเรารับแรงกระแทกระเบิดหมดแล้วครับตรงนี้ซอมบี้แมนของเราก็ยังยืนอยู่รอดได้อยู่ครับและฟุบุกิไม่โดนโล่ครับ ของแท้ครับ โอ้โห FTL บอกรู้แล้วชนะเพราะอะไรครับ โอ้ตรงนี้ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาโดนนะครับลงไปนอนอีกทีนึงครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาอันนี้ไม่โดนระเบิดฟุบุกิแล้วครับได้ต่อครับตรงนี้ เปิดก่อนก็ยังได้ยังโดนครับโอ้โหแรงจัดประหยัดจริงนะตรงนี้ โอ้ระเบิดเพี้ยโอ้โหแรงจัด จิโกโยจินี่คือพลังของ5ดาวม่วงครับระเบิดเพี้ยกันไปครับติดโล่ไปอีกรอบหนึ่งครับ อีกาซานายครับขอลบโล่หนึ่งดอกครับตรงนี้โอ้เอาเรื่องฮะ เอาเรื่องฮะตรงนี้เราเลื่อนรถกันไป พลังต่างกัน150ล้านแต่ว่าไฮแลนด์เคยชนะนะไฮแลนด์เคยชนะพี่บัสนะครับ ไปหวันเนี่ยและเป็นผลของฟูบุกิ5ดาวม่วงครับยืดได้เลยฮะ ไฮแลนด์ยุงไล่ ulti พาสวยอ๋อลดลูกไฟใช่ไหม ใช่เลย ระเบิดเพี้ยกันมา ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาครับจังหวะนี้ลงไปนอนครับเพราะว่าฟูฟุกิของเรายังอยู่ครับแล้วเหลือจักรพรรดิเด็กรับแรงกระแทกอยู่ตัวเดียวครับ แล้วระเบิดกันมาครับเรือจะหมดครับเรือจะหมดครับตรงนี้จบเลยหรือเปล่าครับ จบเลยครับ turn ที่5ครับโอ้โห6 นาทีครึ่งเท่านั้นนะ โอ้ขอแสดงความยินดีกับพี่บัตโนบอดี้ครับในแชมป์ศึกดวลเขตไร้สิ้นสุดประจำสัปดาห์นี้ก่อนที่อัศวินจักรกลจะเข้าครับและฟูบุกิ5ดาวม่วงด้วยครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย สำหรับวันนี้เดี๋ยววันที่1นะวันที่1เดี๋ยวเจอกันนะครับใครจะฝากสุ่มซอมบี้แมนนะครับไม่ใช่ซอมบี้แมนอัศวินจักรกลนะครับอัศวินจักรกล UR วันที่1นะครับ มาแน่นอนนะครับผมไลฟ์10 โมงนะครับวันที่1นะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ไลฟ์10 โมงนะครับเดี๋ยวมาเจอกันได้เลยนะครับโอ้เอามาแทนตัวอะไรดีอะ เอามาแทนตัวอะไรดีครับ เดี๋ยวก็ว่าแทน Goketsu นะฮะแต่โลก Goketsu ยังมีผลอยู่นะ หรือว่า ยังไงดีครับยุงเหรอฮะยุงยังรับแรงกระแทกได้อยู่นะ อันนี้ขาดไม่ได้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 ครับ จะเป็นยุงหรือ Goketsu ที่โดนเด้งออกจากทีมไป มาดูกันครับน่าจะเป็นโกใช่ไหมแล้วก็เอาอัศวินมาแทงแทนเพราะว่าอัศวินเน้น HP นะครับผมตรงนี้แทนโกแหละ วัดกันที่อัศวินเลยนะครับตายเกิดตายเกิดขึ้นมาปั่นขึ้นมาปั่นนะครับขึ้นมาป่าขึ้นมาป่าเดี๋ยวขึ้นมาช็อตขึ้นมาช็อต บางคนก็บอกจะแทนยุงนะบางคนก็บอกแทนโกนะแต่น่าจะแทนโกแหละครับเพราะโกมันมาก่อนยุงนะยุงมันป่าดโลโกนะครับผมโกก็จะ ตกไปนะครับผมโกก็จะไปอยู่ในศึกดวลปีศาจนะครับผมอัศวินก็จะมาแทนที่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวรอดูทีมงานปั้นได้เลยนะครับว่าจะสุดจัดๆขนาดไหนเราเจอกันครับวันที่1นะครับ เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ